กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเพื่อทุกท่านเนาะที่เข้ามาหับส้มซ่องน้องคำนำโซ
สวัสดีพี่น้อง
แม่จืดกินหยัง
กินดินถั่ว
ถั่วดิน <laughs> กินถั่วดิน
<laughs> ถั่วดิน
วันนี้กะสีม่าน ไปเบิ่งซุเพิ่นอันนะอิด
มานะแม่ก็คิดดีเหนื่อย
สบายดีปะลูกไว้ไว้
ให้เขาเลี้ยงเขาหา
เอาใหม่เอาใหม่เนยเนย เอาใหม่
แม่มังกอง
แนมมาตีเลย
สบายดีป้าลูกเห็นได้ลูกเห็นได้
โอ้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  อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อันนี้อันซี่
มาน้อง
แม่นางกิกกี้ก็มาซอย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กล้อง
มาเลยมาหาม
สังเกตส่งสนีพี่น้อง
ส่งคนที่คนปูนพี่น้อง
โอ้ยส่งนะคนนะคนบ่ได้คนเลย
คนมาได้คน
นี่ให้ความใกล้เลยเฮ้ยมามา
อืม อืมอืม ยังยังยัง
กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวไปกินข้าวไปเลย
โอ้ยจดเงินจดแห้งเขา
บ่ได้นับปะล่ะซะ
คนมาคน
อืม พี่พี่ยังมาตั้งพี่ปลาลูกมึงดู โอ้ยสิไปเห็ดหนาแล้วนะ
ทางส่วนแล้วมันจะมาล่ม
เถิดเขามานำเพราะว่ามันอันหายหัวป่ะ
ซ้อมเบิ่งซองสาวบัดนี้ ซองสาวเป็นคนคน
แม่น ซอยกันคนพี่น้องเอ้ย ซอยกันคนอีทคนปูน ถ้าก็ได้ซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย ยังไม่ได้ลาย แม่นค่อย
เอาสำนีไว้ก่อน
ไปทีละเล็กละน้อย เพื่อเฮาเกี่ยวเขาแล้วก็สิบ่ได้อีกแน่บ่ เพิ่มเติมบ่ แม่นความเบิ่งตอนต่อไปพี่น้องเอ้ย ว่าน้องนะกัสนี่นี่ เฮ็ดเฮือนเนี่ยมันสิเป็นอะไรเนาะอีกจักปีจักสิเละ
สิได้ทำใด
เฮาก็ภูมิใจได้พี่น้องเอ้ยภูมิใจที่ว่า
น้ำน้ำแรงของตัวเองเนาะ
ได้ แม่นได้สำนี้ก็โอ้ยดีใจแล้ว โอ้ หับคากัน หับคาตัวเองแม่นโอ้
ทราบว่าตัวนี้นะฮะ
แบบนั้นสนี่เห็ดน้ำบ่ได้เด้อแบบนั้นเด้อ ถ้าเกิดหับคาตัวเองน่ะเห็ดน้ำบ่ได้
นี่อันนี้เรื่องเครื่องอันอะไร
กูมักเงิน YouTube นะเดี๋ยวนี้นะเออ
สิบ่นักไป
ไม่มีค่ะ ฉันซื้อบัตรหมดแล้วค่ะ ฉันหมดแล้ว ซื้อบัตรอีกเมื่อนี่อีกอะเมื่อนี้ก็ซื้อบัตรต่ออีก
เขาหนูเขาเทศไอ้กะเขาเฮ้ย
กุ้ง ไม่ต้องถ่ายคลิปไปส่งกาแฟมา
เขามีคนบริการแล้ว แม่ใหญ่จื้นสิส่งกาแฟมาให้ดีด
นางเกี่ยวหมากก่อนแม่จังหน่อย มันเตรียมกันไปเลย ลายกันไปบ่
ว่าหนางานคือโตถูกละ
มันลูกกู เฮ้ยเฮ้ยสั่งได้กูได้ลูกไงมันงานมันเพิ่งงานข้าวกะทิแท้ๆ
น้องนัดคนกับผู้ใดเนาะ
อันนั้นกระสอบเลยบักหลายๆนี่เก็บกองเสร็จเลย สอบกูนะเฮ้ยผู้กูนอนๆเอาไม้ในกระตาทามพุ่น
ใส่เฮ้ย
ตัวกินข้าวแล้วบ่เฮ้ย
กูบ่ทันได้กินดอก
ตัวบ่อยากติซะ
แม่โจ้ไปกินข้าวแล้วโจ้
ไปได้ไหมไปกิน มีคนมาค้นเพิ่ม
โอ้ยจด
อย่ามาถักหัวโปรตีนกันเด้อเฮ้ยพอแล้ว
มันไล่เองนะบ่ได้เห็ดเด้อนี่เด้อบ่ได้เห็ดเด้อมันไล่เองเด้อ
ถ้าหัวโปรตีนกันนะบ่แม่นหยังดอกมันสิได้ส่งกันแถว
ไม่ได้แกล้งนะเพราะว่าอีกว่า
บ่ได้แจ้งดอกเจตนาหน่อยหนึง
<laughs> จ้าจ้า พี่น้องเอ้ยเว้านัวหัวหมวนไปแล้วอย่าถือสาเด้อ น้องคำเว้าไปตามเพลง
ระบบคนบ้าหน่อยหนึง
แม่น
เขาบอกไม่ใช่คนบ้า
คนทำมาหากิน
คนนั้นเลย
หอยสิกินอิฐนี่บ่หมอนี่ทำมาหากิน
หอยมันหิวแห้งมันสิน้ำแล้ว เฮ้ย
อย่าว่าแต่กินอิฐเถอะกินดินโพดมากก็ยังกินมาแล้ว
<laughs>
อย่าขายขี้หน้ากันปะนันแม่
ความจริงนะเอาความจริงมาเล่าเล่นเนาะ
เฮ้ยมาเอามาเต้นก่อนให้มา
เอาความจริงมาเล่าเล่น
เอาความจริงให้พูดเล่นได้ไง
อันนี้ก็
ฉันเสียหายนะ
เสียหายยังอยู่คงเดิมไม่เป็นไร ปะเพราะอะไรเฮ้ย
เป็นสิบ่ไหว
มันแตกลายเนาะ
แตกลายแล้วมันก็จะเท่เด้
เออก็เจ้าเท่แม่นอยู่
ไอ้ยอมมาแทนทางนี้นะไอ้ยอมมันไกลๆนะไอ้ยอมนะ
ป้าเผื่อสิได้มานี่เนาะเป็นเท่าใด
ไม่ได้
คุณทำงานคุณต้องเดินแหน่หน่อยนะ
เราจะได้มากพี่น้องเอ้ยน้ำผักน้ำแรงเฮานี่แหละพี่น้อง
ไม่ได้ดังนะ อันเอามาทางไกลๆนะไอ้ยอม
กับสนีป่านี่แหละ เล็กเก็บหน่อยเก็บหาเก็บซิปเนาะ แต่ก็ยังบ่พอดอกพี่น้องถ้าพอยังบ่พอ
คือมันแตกแยกออกเด้อ
ก็ เบิ่งไปเรื่อยๆนี่แหละ มันสิได้นะได้แหละ
แตกเครื่องนะแยกออกด้วย บ่ต้องแยกบ่ก้องสกันหั่นล่ะ
อ๋อ
บ่ก็แตกครึ่งนะแยกไว้ลูก
เพราะว่าก็สิเก็บหาเก็บซิปนะพี่น้อง
เพราะว่าเวลาเขาเจ้าเห็ดอ่ะ
สงสารเฒ่าแม่เวลาขึ้นเฮือนอิหยังเพิ่นสั่นเพิ่นเส้นเพิ่นตกใจ
แม่น มันสูง
กับเวลาลมมานี่แหละลงมาแต่เทิงเฮือนพี่น้องแล้วมาอยู่ตารางแล้ว แบบลมแห้งแบบมันแบบวืดวืดอย่างนี้นะ
บ่แหล่งเตงกระสาบ
อืม
เฮาก็ตกใจเพิ่นอยู่ดีๆเฮาก็อีต้นเพิ่นแล้วก็อีต้นตัวเองนำตัวเองก็ย่านลมเวลาลมมาน่ะจนบ่มีบ่อนอยู่แล่นไปแล้วเฮือนแม่อาเนยไปแล้ว
กูบาปเลย บ่ทันว่าซะเฮ้ยเลี้ยงเลี้ยง
โอ้ย เว้าลายโพดบ่จัก
โอ้ย มันแกล้งคนนี่แกล้งกันเด้อนี่เด้อนี่บ่ดีเด้อคนนี่เด้อ
ว้า
เอาเทิงเอาเทิง
อิดเฮ้ยมันบ่แม่นอันดินอันนี้บ่แจ้งต้นน่ะเฮ้ย
คนบ่ได้แกล้งได้
เออ อันนี้แล้วแหละลงใส่โต้น่ะ
ท่านผู้ชายแหล่ง
จะผู้ชายแล่นสิเฮ็ดแนวใดเนาะ
ว่าย มันซ่าโพ
ไล่ขึ้นแล้วบ่
ถ้าผู้ใส่แลนนั่นอาหารมาแล้ว
เขาแล่นหนีเฮ้ย
เอาก็แลนไล่เลยเนาะ
มันถือส่วนน้องเด้อ
เขาแล่นไล่บ่
เอาแล้วแลนไล่เขา
ว้ายว่าเป็นตาย้านเฮ้ยตัวมันสิแล่นไหลค่ะ
ว่ายไล่แล้ว
เตรียมโตโลดคะแนนนะ
กันเด้เผื่อเขาไล่เฮาเฮาต้องไล่เขาก่อน
อีกโซนหนึ่ง ให้น้องอาเนยเพิ่นเฮ็ดซอย
สบายดีป่ะลุงแม่น้องเลยกองอีท
แม่นเพิ่นมาเฮ็ดซอย
อินซีบ่แม่นอีทแต่อินซี แม่น้องเนยออกกำลังกาย ออกให้งานทำงานทำงาน
ป่ามาสันเย็นแล้วก็ป่า
น้องมาเบิ่งดูเป็นอะไรไปซักวัคซีนมานะ
สบายดีพี่น้องแบบว่าเป็นวิ่งเป็นเวียนเฮาก็เลยลุก
บ่
เลยมาพักผ่อนสักก่อนก่อน
แม่นจังแต่บัดขี่รถจักรเมื่อบัดยันเป็นลมเองเขาให้กินน้ำหลายๆเขาอะคือจังวะ
มันเป็นวิ่งเป็นเวียน ยืนอยู่ก็คือสิลบอยู่นะ
ยามันออกฤทธิ์เนาะ
ซักวาน
เนยเฮ็ดยาแล้วนะ
อันนี้ก็นอนน้ำป้าอันนี้
เอาที่สบายใจ
แม่น้องกิ๊กกี้เพิ่นไปซักวัคซีนมาเนาะเพิ่น
หมอเฮ็ดเวียกแซ่วๆก็นอน
เฮ็ดเวียกซอยแล้วเพิ่นหักเพิ่นนั่งลาแล้วเพิ่นย่างไปย่างมาแล้วมันเป็นวิ่งเป็นเวียนเพิ่นเลยมานอนพักผ่อน
วินหัว วินหัววินหางก็เลยนอนพักเศร้าเมื่อยซะก่อน
ที่แล้วเพิ่นก็เมื่อ แม่น แม่น
ลายหูลายตาเนาะโลก
นายจืดแห่งเต็กลงมาจากเทิงเฮือนพุ้นบักสูงๆนะพุ้น ลงมาเพราะว่าบ่เห็นหุ่งใครแต่แม่น้องอาเนยอยู่นำมื้อนั้นน่ะ
อืม
พอดีแม่น้องอาเนยเอาลง เริ่มสิตกปานใดแหละคันนั้น ใครแต่แม่น้องอาเนยอยู่
นี่คือเพิ่นเป็นแนวเดียวจ้ะ
อืม
มาเอาพี่มาเอาพี่จับมันไปโน่นจะพูด
<laughs>
ก่อนนะหาบริยากนะ
เก็บก่อนมาเลย เก็บก่อนเก็บก่อน ทำไมมันร้อนแบบนี้ ดีนะเห็ดยังมาแรกเลยห่มอยู่เนาะ
มันห่มดีเนาะ
ใครแต่ห่ม
เออกันเห็ดยังมาสร้างกันเด็ก เออเห็ดได้แต่ยังมาแรง เห็ดยังมาเศร้าก็ได้ อย่าแนมอย่าแน
แนมจะแนมเพิ่นว่า
มเฮ็ดหยังหนอ คันบ่หักเป็นหยังจังแนม
แนมเบิ่งเพราะว่ามันกิน
แน มพออายหักน้อง
<laughs>
อย่าแนมอย่าแนมอย่าแนม
อ่า
เป็นหยังพ่อแนม แนมสาวหอมอีหล
มาบัดท่าอีกแล้วย่ายนี่นะ
ี
ลงมาหาหน่อยไหม
ไม่ใหญ่จืดล่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจักเป็นอะไรแหละ
พ่อแม่
ผิดพลาดประการใดขอโทษนำหลายๆ
แม่ใหญ่จืนลำแม่ใหญ่จืน
ต้องต้านสบายดีปะลุงยัง
เพลงแม่ใหญ่จืน
แดงเครื่อง
บาทนี้แม่ใหญ่จืนสิคนดิน
โอ้
บาทนี้ เที่ยวไปหนอคือขี้ข้างแท้
แม่เลี้ยงไงเนี่ย
เสียเงินหลายหลายดีเป็นหยังคือแตกเป็นเบอ
ไปก่อน
จ้าเพิ่นเท่คือสิแม่น
อันนี้เพราะว่าเขาบ่เบิ่ง
ไปแม่ไปแม่ปิ้งนี่ ทิ้งนี่ก็เตะเราหัวบริติดได้นี่
หีบกะแตกจนเบิดเสียเงินลาเป่าเป่า
เป่าไม่ใหญ่เลยคนอยู่เพื่อนยังว่าเป่า
เพื่อ หน้านี้เขาเอามาแม่ใหญ่จืนที่เว้า เป็นหยังน้อเขาบ่แถมจากก่อน แม่ใหญ่จืนสิพรใส่เลย
<laughs> พี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษนำลายหลายๆเด้อน้องคำก็เว้าเลยๆอีกเลย
อย่าไปซื้อซ่าแม่ใหญ่จืนเด้อ
แม่นตามอารมณ์ของเพิ่น
ไปซื้อซ่าแม่ใหญ่จืนกูนั่น บ่ต่อได้
<laughs> พี่น้องตอนนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ สบายดี
มาหา
หิว